สวัสดีครับพ่อพี่น้องไปสุขุสุขคนกับพ่อกึ่มบรบือเคยบึงการคือเก่าพี่น้องไป จัดเมนูหอยพี่น้องหอยปังหอยหน้านี่ละพี่น้องแซ่บๆน้ำกันกับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับพี่ โอ้ยอุยตัวเลยครับพี่นี่ผักกับกับ ผักแก้มครับบ่มีอะไรครับบักทั่ว ผัก กาดจองผักกาดจองมาพี่น้องแซ่บๆน้ำกันหอยปังนี่ครับ ไปไต่มาเมื่อคืนครับไต่อยู่ตลาด <laughs> มามาพี่น้องแซ่บๆน้ำกันบ่หลายพี่น้อง โอ้ยพี่ครับ หอยบ่ค่อยงีไปไหนพี่น้องโอ้ พี่ โอ้โห อืม พี่ครับโอ้โห น้ำจิ้มเหนียวๆเลยครับพี่ มาพี่น้องแซ่บๆน้ำกันอืม อืม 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 นิดหน่อยครับนี่ครับอืม อืม อืม พลอยขนาดครับ อืม โอ้ย หอยปังหอยปังพี่น้องนานนี่แหละอืม อืม อืม พี่ โอ้ยออกเบิดบ่พี่ หอยนา อืม โอ้ยงามๆพี่น้อง อืม ออกเบิดบ่ โอ้น้ำย่อยพี่น้อง โอ้ อืม ปุดๆดีขนาด เบิ่งออกปะนี่ อืม <coughs> อืม อืม โอ้ น้ำจิ้มกระเพ็ดตัวนี้พี่น้อง อืม ไว้หน่อย น้อยก็กินน้อยนี่แหละพี่น้อง อืม ปุดๆขนาด อืม อืม มันบ่ค่อยยิ้มออกเป็นพวงเลยพี่น้องพี่ อืม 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 ปุดๆดีขนาด อืม อืม พี่น้องโอ้หอย เบิ่งโอ้ หน่วยนี้บ่ครับ อืมออกว่าพี่น้องพึ่ง บ่ ออกเบิดปะ ออกเบิดพี่น้องบ่ เบิ่งบาดเนี่ย หืม กินบ่พี่ โอ้ตัวอย่างงี้ เอ้าพี่น้อง อืม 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 เอาบ่โอ้ พี่ดู โอ้โห ลุยบักหลายเลยพี่น้อง ขี้ดินตัวนี้เอาออกกัน พี่ อืม หวาน ตัวน้อยแห่งควายพี่น้อง อืม ปุดปุดดีนะ อืม กินเงี้ย เปรียบโอ้ ไข่น้ำปี โอ้ พี่น้อง แซ่บเหมือนกัน อืม เนี่ยพี่น้อง โอ้ อืม แซ่บพี่น้อง อืม ดูตัวนี้เบิ้ง พี่ อืม โอ้หมกงี้ พี่น้อง คำสุดท้ายแล้วก็อิ่มแล้วพี่น้องเอา พี่ โอ้ อืม สุดยอดแซ่บครับ อืมอิ่มพอดีพี่น้องเหลือ ซื้อมาโลหนึ่งครับยังเหลืออยู่ อันของนอกอยู่พี่น้องเอ้า พี่น้อง แซ่บแฮงลองไปซื้อกินเบิ่งได้พี่น้องเด้อ โอ้แซ่บถึงแซ่บถึงเผ็ดโอ้สุดยอดครับเอ้าจะได้กับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับกึมบรบือเคยเบิ่งการพาชิมเด้อพี่น้องเด้อกับฝากอีกช่องทางหนึ่งในช่องช่องทาง YouTube ก็ฝากไปกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อเป็นเป็นกำลังใจให้ผมครับก็ขอบคุณพี่น้องขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้ขอบคุณครับก็รอเบิ่งคลิปหน้าว่าเป็นเมนูหยังเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ